ไม่มีใครไม่ทุกข์อ่ะ ทุกข์อยู่นี้แหละ เกิดชาติไหนก็ทุกข์ชาตินั้นเกิดเป็นอะไรก็ทุกข์หมด ยิ่งลงสู่อบายภูมิทั้งสี่จะทุกข์ขนาดไหน แต่ว่าเราไม่รู้นี่สิแล้วเราไม่รู้เราเลยไม่กลัว ถ้าคนที่รู้อ่ะจะกลัวที่สุด คือการเกิดอีก ไม่ใช่ว่าตายแล้วมันไม่ได้เกิดเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าเราไม่ได้เป็นพระอรหันต์ตายแล้วไม่ได้เกิดอีกได้ยังไง มันต้องได้เกิดแน่นอน เกิดเป็นสัตว์นรกบ้างเป็นเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างเห็นไหม เป็นมนุษย์บ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นอินทร์พรหมยมยักษ์ก็ว่ากันไป เกิดได้หมดทุกอย่างแม้แต่เล็กที่สุด ส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ยังเข้าไปได้เลยจิตดวงนี้ ตราบใดที่เรายังมีกิเลสคลองใจเราอยู่ ไม่ให้มันเกิดนะคือไม่ได้ อาจจะบอกว่าตายแล้วก็แล้วไปตายแล้วเราไม่รู้หรอกตายแล้วสูญไปเลยไม่รู้เรื่องทำบาปก็ช่างมันเถอะทำบุญก็ช่างมันเถอะทำแล้วไม่ได้หรอกถ้าใครคิดอย่างนี้นะสนุกสร้างกรรม สนุกทั้งบาป ถ้าใครคิดว่าตายแล้วมันต้องเกิดอีกแน่นอนกิเลสพาให้เราทำกรรมถ้าเราเกิดเป็นสัตว์นรกจะทำไงเราทำบาปถ้าเราเกิดเป็นเปรตทำยังไง เราเกิดเป็นอสุรกายทำยังไง เราเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานจะทำยังไงจะทุกข์ขนาดไหน น่ะเราเห็นทุกอย่างแล้วน้อมเข้ามาหาเราหมดเลยน้อมมาสิลองดูหมา อ่าเราเห็นหมา เราเคยเป็นทุกคนนั่นแหละไม่มีใครไม่เคยเกิดเป็นหมาหรอก มันเป็นหมดว่าเราเกิดมาแล้วกี่กับกี่กัน แล้วที่อยู่ของเขาอาหารของเขา แล้ว เสื้อผ้าของเขามีหรือเปล่า เขาหิวกระหายดีไม่ดีถ้าเป็นหมาขี้เลื้อนอยู่ตรงไหนก็ไม่มีความสุข สุขนิดนึงจะไม่มีเลยสำหรับหมาขี้เลื้อนเพราะมันทุกข์มาก มันคันอยู่ตรงไหนก็คันไปตรงไหนก็คันนอนตรงไหนก็นอนไม่ได้ เห็นไหมล่ะนี่คือกิเลสมันพาให้เราทำกรรมมันส่งลงสู่อบายภูมิได้ อ่าเมื่อเราได้ยินได้ฟังเราเกิดมามีบุญนักหนาที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นสัตว์ประเสริฐ เราเกิดมามีบุญนักหนาแล้ว ไม่ง่อยเปี้ยเสียขาไม่พิกลพิการ ดีหมดทุกอย่างเราสามารถ ประพฤติปฏิบัติ ทำ ตามคำสอนพระพุทธเจ้าได้ แม้แต่เราอยู่ทางโลกเพราะเราไม่พิกลพิการ เราสามารถสร้างเอาทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทอง เพื่อให้เราอยู่ดีกินดีได้ นี่คือคนไม่พิการ แต่ถ้าคนพิการน่ะมันก็ยากลำบาก จะหากินแต่ละอย่างจะทำอะไรก็ตามเพราะ มันพิการเสียแล้ว มันนอนอยู่กับที่ไปไหนก็ไม่ได้จะเดินก็ไม่ได้ นั่นเขาเรียกว่าคนพิการหรือตาบอดหรือหูหนวกหรือเป็นใบ้ ปัญญาอ่อนเราคิดดูสิ ถ้าเราเป็นอย่างนั้นอาจจะทำยังไง ชาติทั้งชาติเสียไปแล้วถึงแม้ร่างกายจะเป็นมนุษย์ก็ตาม แต่มันเสียไม่เหมือนพวกเรา มีบุญวาสนา ดีหมดทุกอย่างอาการสามสิบสองครบเพียบ ไม่เสียไปไหนเลย อาการนี้สามสิบสองนี้ไม่ขาดตกบกพร่อง สติปัญญาก็ดี เนี่ยเห็นไหมแล้วคราวนี้เมื่อเราเข้ามาประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วอะ เราก็จะทำได้ดีเพราะพระพุทธเจ้ามีธาตุสี่ขันธ์ห้าเหมือนพวกเรา มีกิเลสเหมือนพวกเรา อ่าพระองค์ก็มีภรรยา มเหสีเห็นไหมพระนางพิมพายโสธรา แล้วก็มีลูกอีกพร้อมคือพระราหุล น่ะเห็นไหมมีกิเลสไหม มีกามราคะไหมมี ความโลภก็มีความโกรธก็มีความหลงก็มีราคะก็มีตัณหาก็มีมานะก็มีทิฏฐิก็มี มีเหมือนกันหมดเลยกับพวกเรา พระองค์เห็นความทุกข์ เงื่อนเกิดนี้มันมีแต่ทุกข์เห็นคนแก่เห็นคนเห็นคนเกิดเห็นคนแก่คนเจ็บคนตายเห็นสมณะ อ่า เห็นแล้วเกิดความสลดสังเวชว่าเราก็จะต้องเป็นแบบนี้เหรอ แน่นอนเป็นแน่ๆอ่าเห็นไหมพระองค์ก็เลยไม่อยากเกิดอีกแล้วคราวนี้นะ เราเกิดมาแล้วเงื่อนไม่เกิดก็ต้องมี นี่คือการสร้างวาสนาบารมีมายาวนานเหลือเกิน ถึงคิดได้ขนาดนี้เห็นไหมสักวันหนึ่งพูดย่อๆพุทธประวัติเราก็รู้ หลังจากนั้นพระองค์เห็นเทวทูตทั้งสี่ลงไปเลยคราวนี้ แม้แต่ลูกเกิดในวันนั้นพระองค์ก็ไม่ดูถ้าดูแล้วมันก็จะ หนีจากเขาไม่ได้เพราะความรักความเมตตาความสงสารรักลูกรักภรรยา ถ้าเดินเข้าไปไปหาลูกไปดูหน้าลูกก็จะหนีไม่ได้ เออ หนีไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นตัดสินใจจะทุกข์ลำบากขนาดไหนฝืน โดดออกจากพระราชวังเพื่อไปหาสิ่งที่มัน ไม่ให้มันเกิดอีกต่อไป แล้วคราวนี้พวกเรานี่ชุบมือเปิบละอันนี้นะไอ้พูดย่อๆเราชุบมือเปิบ เพราะพระองค์ไปหาด้วยความยากลำบาก อ่าเป็นพระเศษเป็นเศษเป็นเดนอยู่ใน ถ้ำในเหวในป่าช้าป่าลุกจัดที่ป่าลุกชัดที่แจ้งกองฟางไป ไม่มีใครศรัทธาไม่มีใครรู้เพราะพระองค์ยังไม่ใช่พระพุทธเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้ ใครจะไปรู้ล่ะใครจะเอาอาหารตามตามเอาอาหารไปให้เสวยล่ะ เขามีชาวบ้านเขามีอะไรเขาให้ขบให้ฉันมีของไม่ดีจะของดีบ้าง หรือของไม่ดีนั้นซะมากกว่าเพราะเขากินอะไรเขาเอานั้นให้ มันทุกข์ยากลำบากขนาดไหนกว่าจะได้ ทำอันประเสริฐเลิศเลอจากกว่าจะได้ตรัสรู้ทำอันประเสริฐเลิศเลอมาสอนพวกเรา คิดดูจะยากลำบากขนาดไหน เอาชีวิตเป็นเดิมพันเป็นเศษเป็นเด่นมนุษย์ ตกจากสวรรค์ลงไปเหมือนกับตกนรกเลยเพราะลงจากสวรรค์แล้ว ท่านเป็นพระราชามหากษัตริย์มันเหมือนอยู่สวรรค์ หลังจากนั้นตกจากสวรรค์ไปเป็น คนขอทานก็ว่าอ่าเห็นไหม ไป เสาะแสวงหาพระสัทธรรมอันประเสริฐเลิศเลอจนได้มาจนตรัสรู้ เหนือสามแดนโลกธาตุเป็นดาเป็นเทวดาของ เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเห็นไหม ใครจะมาเป็นครูของเทวดาได้เป็นครูของมนุษย์ได้มีแต่พระเจ้าเท่านั้น เนี่ย พวกเราอ่ะได้ยินได้ฟังแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าพวกเราชุบมือเปิบ อ่าอย่างอาหารน่ะเตรียมไว้พร้อมแล้วอ่า มีแกงมีลาบมีอะไรก็ตามเครื่องอันนี้น่ะมีมีหมดทุกอย่างครบชุดเตรียมพร้อมไปแล้วเอาพวกเธอปรุงกิน ปรุงเองนะพวกเธอปรุงแล้วพวกเธอกินเองอิ่มไปถึงไหนพวกเธอจะรู้เองขนาดนี้ยังขี้เกียจขี้ค้านเลย คิดดู เนี่ยขนาดชุบมือเปิดยังขี้เกียจขี้ค้าน ไม่อยากทำไม่อยากกินขี้เกียจ อะไรเห็นไหมเนี่ยนี่แหละการประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าถ้าเราไม่ขี้เกียจเราจะได้ของดีประเสริฐเลิศตามเสด็จพระพุทธเจ้าได้ แต่นี่มันขี้เกียจเออมีให้เครื่องให้ปรุงให้กินเองก็ยังไม่เอาเลย มีเยอะเพราะฉะนั้นพระองค์ถึงจัด มัน คนแบบคนสี่จำพวกสี่ประเภท หรือเรียกว่าสี่เรา มันจัดไว้เลยมีทุกทุกพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้แต่ละครั้งแต่ละครั้งจะมีบุคคลสี่จำพวกหรือบัวสี่เหล่านี้ตลอดไป อุคติตันยู พูดนิดเดียวประโยคเดียวก็เข้าใจชัดเจนแล้ว ลองลงมาก็วิปติตันยู พูดหลายประโยคหน่อยก็เข้าใจ ลงลงมาอีกขึ้นในยะอันนี้พวกนี้ถูไถฟังแล้วฟังเล่า ไม่รู้กี่ครั้งกี่หนฟังไปฟังมาพวกนี้ก็เริ่มเข้าใจ อันนี้ปะทะปรมะล่ะค่ะนี้นั้นนั้นพวกนี้ฆ่าทิ้งเลย คือฟังแล้วไม่เข้าใจไม่ทำเลยไม่ปฏิบัติเอาเลยไม่ฟังไม่รู้เรื่อง ทิ้งไปเลย พวกนี้สอนไม่ได้ พระพุทธเจ้าเลยไม่สอนเลยไม่โปรดเอาเลย นะส่วนมากปะทะปรมะท่านเทียบอยู่กับ พวกขนโค โคตัวหนึ่งมีขนเยอะเต็มไปหมด อ่าเห็นไหมมีทั้งหางทั้งหูทั้งขาทั้งตัวหมดเลยเนี่ยพวกปทปรมาเนี่ยท่านเทียบไปกับพวก นั่นแหละพวกคนโคเนี่ย พวกที่พูดได้สอนได้ท่านก็จัดเข้าไปใน เขาโค เห็นไหมโคตัวหนึ่งมันมีเขาสองเขา ขนมันเต็มตัว เห็นไหมล่ะมันมีน้อยมากที่จะได้ประพฤติปฏิบัติได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วประพฤติปฏิบัติตามมันมีน้อยมาก แล้วคราวนี้ดูเจ้าของคราวนี้ดูเราเอง หนึ่งในจำนวนน้อยนิดนั้นคือเขาโคน่ะมีเราด้วยเอาจัดเข้าไปดิ นั่นแหละพลังตัวนี้มันจะมาแล้วไม่ขี้เกียจขี้ค้านแล้วมันจะ มันจะไม่ขี้เกียจขี้ค้านประพฤติปฏิบัติสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างกุศลรักษาศีลภาวนาพวกนี้จัดหรอกจัดตัวเองเข้ามาในตรงนี้ในจำนวนน้อยนิดนั้นคือเขาโค อ่ะขนโคเลยไม่ไปพวกขนโคจะหลั่งไหลไปอบายภูมิหมดเลย ตกลงเป็นสัตว์นรกบ้างเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้าง หลั่งไหลไปนั่นพวกขนโคน่ะเห็นไหมคนมันไปเยอะทางมันจะเตียนโล่ง หน้าเดินมาก ใครเขียนนะเอาเราไปทางนี้แหละมันเตียนโล่งดี ไอ้ที่ทางโลกๆนั่นน่ะนั่นน่ะทางโลกวกขึ้นสวรรค์ทางเตียนทางเตียนโล่งเวียนลงนรก เห็นไหมมันเตียนโล่งลงนรกที่คนมันไปเยอะ ทางโลกบุกขึ้นสวรรค์ไปเลยเห็นไหม นี่แหละพวกเรามันก็เป็นอย่างนั้นทุกคน หาได้ยากมากอ่านไป ไม่ต้องไปดูใครละครอบครัวหนึ่งมีคน อยากจะประพฤติปฏิบัติธรรมมีไหม ครอบครัวหนึ่งอ่ะมีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายลูกหลาน หายากมาก แล้วคนนี้ดูไปใน หมู่บ้าน หมู่บ้านหนึ่งมันจะมีคนมาตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ให้ทานรักษาศีลภาวนามีไหมยากมาก ตำบลหนึ่งอีกของเอาอะไรเข้าไปดูตำบลหนึ่ง มีกี่คน เอาดูอำเภอคันนี้ ดูจังหวัดคันนี้ ดูประเทศคันนี้ เห็นไหมล่ะ มันมีคนเยอะไหมล่ะ ที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามสอนพระพุทธเจ้ามีน้อยมาก ท่านถึงเทียบเอาไว้ว่ามีพวกขนโค เยอะมาก พวกเขาโค น้อยมาก นั่นเห็นไหมเราเอามาเทียบเลย แล้วคราวนี้เราเอาเราอยู่ในเขาโคและเราไม่เอาละอยู่ขนโค อ่าตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราไม่ถอย เราเกิดมานี้น่ะชีวิต น้อยนิดเดียวไม่ถึงร้อยปีสักคนเดี๋ยวก็ตายหมดแล้ว ตายไปแล้วมันเกิดทันทีสิ รู้ไหมว่าจิตเคลื่อนออกลมหายใจขาดเกิดแล้ว คนทำกรรมหนักลงนรกตูมเป็นเปรตเป็นอสุรกาย เป็นเปรตก็เฝ้าอยู่ตามบ้านเจ้าของนี่แหละปฏิบัติ มันจะไม่เป็นคนนี่ รู้ไหมเกิดทันทีนะ เออไม่เกิดไม่ได้ หรือไม่เกิดได้ยังไง หรือเป็นเทวบุตรเทวดาสร้างคุณงามความดีก็ขึ้นสวรรค์ทันทีลัดข้อมือเดียวถึงแล้ว อยู่ทิพย์วิมานทันที นะเห็นไหมนี่คือคนสร้างคุณงามความดี นะคนที่ภาวนา เป็นแล้วอ่ะเขาไม่อยากเป็นหรอกเทวดาน่ะ หมดบุญจากเทวดาก็ลงมาตกนรกอีกได้ อ่าไปอยู่ชั้นพรหมก็ตามเว้นสุทธาวาสลงมาตกนรกได้หมดจะไปเสวยขนาดไหนก็ตามเพราะ ยังไม่เข้าโลกุตระธรรม ยังไม่เข้าสู่เส้นทางพระอริยบุคคล มันก็ลงมาได้อีกวกเวียนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เนี้ย เพราะเราอยู่ ในกฎอนิจจัง แปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่รู้จักจบจักเบื่อ เมื่อเราปฏิพฤติปฏิบัติตามสอนพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ย มันไม่มีคำว่า ลงอบายภูมิได้เลยเพราะเส้นเดียวที่เราจะขึ้นสู่มรรคผลนิพพานเพราะทางเส้นนี้เขาเรียกว่าโลกุตระธรรมแปลว่าธรรมเหนือโลกก็เริ่มแต่พระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ปิดอบายไปเลยอ่าไม่ต้องไปอีกแล้ว มงอบายสัตว์นรกก็ไม่ได้เกิดเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไม่มี สำหรับผู้ปิดอบายภูมิได้นะเห็นไหมพระอริยบุคคลชั้นต้นพระโสดาบันเนี่ยแม้แต่เกตขวบทั้งพุทธกาลยังบรรลุได้เลย เด็กเล็กเด็กน้อย ที่มันยังไม่มี อะไร ความคิดของเขายังไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงราคะตัณหามากมายนะ เป็นเด็กน้อยมันภาวนามันดีนะ มันเข้ามาอยู่ในวัดในวา ถือว่าเราดี คนที่แต่มันหายากนะเด็กทุกวันนี้น่ะ จะให้เข้ามาวัดไม่ใช่มันไม่ต้องวิ่งแล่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  สิบสองขวบมีท้องแล้ว เคยเห็นไหม ครูอาจารย์ที่เป็นครูเป็นอาจารย์นี่แหละลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยมาเล่าให้ฟังคุณแม่ขาลูกศิษย์หนูสิบสองขวบมีท้องดูดิ ทุกวันนี้ราคะมันเล่นงาน ขึ้นรถปั๊บมันควักออกมาแล้วลิปสติก แป้งทาแล้วนั่งสองแถวไปมันก็ทาคิดดูดิ มีแต่กลัวกามราคะแซงหน้าทั้งหมดนะทุกวันนี้น่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กคนไหนเข้ามาประพฤติปฏิบัติพวกนี้จะพูดง่าย มันไม่ชิมสุกก่อนหาม ถ้าไม่เคยพ่อแม่ไม่เคยพาเข้ามาไม่เคยรู้เรื่องศีลเรื่องธรรมพระเจ้ามันจะชิมสุกก่อนหามทั้งหมด พวกนี้เนี่ยเพราะตัวนี้มันรุนแรงตัวทำลายโลกคือตัวลามกามราคะ เด็กเด็กหญิงเด็กชายเจอกันเนี่ยมันวิ่งใส่กันเลยนะ แม้เป็นหนุ่มเป็นสาวก็ตามแม้เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ อายุเกือบร้อยปีตัวกามราคะเต็มเพียบเหมือนเดิมรู้เปล่า ไม่มีว่าอายุแก่แล้วไอ้นี้มันจะอ่อนตัวตามไม่มีทาง รู้ไหมล่ะ พ่อแม่พี่น้องเห็นไหมผู้เฒ่างงเงินเงิน หวงกันเลยรู้หรือเปล่างงเงินเงินนั่นน่ะยังหวงกัน เห็นไหมผู้เฒ่าผู้หญิงแต่งกับเด็กอายุสิบกว่าปียี่สิบปีเคยเห็นไหมบ้างเจ็ดสิบปี เป็นยังไงราคะมันลดน้อยถอยลงหรือเปล่ามันไม่ถอย ถ้าเรามาประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านี้นะตัวนี้เนี่ย ถ้าเราปฏิบัติตามคำสอนนะที่พูดอยู่นี่นะให้เห็นร่างกายเป็นของปฏิกูลโสโครกน่าเบื่อหน่ายน่าขยะแขยงไม่มีอะไรเป็นของสวยของงามเริ่มเริ่มเรากินข้าวแล้ว ตักข้าวใส่ปากน่าอร่อยขนาดไหนอาหารน่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นแหละ เข้าใส่ปากไปคำเดียวเท่านั้นแหละ มันไปคลุกเคล้ากับน้ำลายแล้ว สกปรกไหมน้ำลาย แล้วบ้วนออกมาเนี่ยลองเอาใส่ถ้วยดูสิ แล้วเอาข้าวคลุกเข้าไปดูสิ มันเหมือนกับอยู่ในปากเราเนี่ยแล้วคายออกมาแล้วตักเข้าไปใหม่เอาไหมล่ะมันไม่เอา เห็นไหมล่ะเราก็เห็นว่าแต่มันสวยมันงามอันนี้เราไม่รู้ว่าในของปฏิกูลมาอยู่แต่พวกเราทั้งหมด ของน่าเบื่อน่าขยะแขยงมันอยู่ตรงนี้ตรงของเหม็นของเน่า เออทวาร มันไหลออกมาเก้ารู รูหูก็มีสองแล้ว นับสองเข้าไป ขี้ตาก็มีสองแล้วนับสี่เข้าไปรูจมูกอีกสองนับหกเข้าไปปากหนึ่งทวารหนึ่งทวารหนักทวารเบาดูไล่เข้าไปเก้าที่มันไหลออกมาเหม็นตลอดของสกปรกตลอดแต่เราไม่เคยเห็น เราไม่เคยรู้เรื่องเราถึงหลงว่าอันนั้นผู้ชายนี้ผู้หญิง เออหลงกันอยู่อย่างนี้นะหลงตัวกามราคะเห็นกันวิ่งใส่กันเหมือนแม่เหล็ก เออ เด็กหนุ่มเด็กสาวผู้ เฒ่าผู้แก่ผู้วัยกลางคนขนาดไหนก็ช่าง ตัวนี้มันจะมารุนแรง มันทำร้ายทำลายพวกเราให้เรา เกิดเวียนว่ายแต่เกิดเมื่อไม่พอใจเห็นไหมมันฆ่ากัน ยังไม่แต่งงานกันยังฆ่ากันแล้วอ่ะสามีภรรยานอกจากกันฆ่ากันอีกเห็นไหมตัวนี้รุนแรงไหม น่ากลัวเมื่อเราเข้ามาภาวนาเราพิจารณาตัวนี้แหละ ให้เห็นของน่าเบื่อหน่ายของปฏิกูลโสโครกไม่ไม่ใช่ของสวยของงามเราพิจารณาตัวนี้นะให้เห็นอยู่ตลอดเวลาให้เป็นภาพติดตาเราอยู่ตลอดเวลา ไม่นานกี่ปีก็ช่างมันเถอะไม่ต้องไป หาไม่ต้องไปคาดคะเนล่วงหน้า มันจะได้ของมันเองถ้าเราเห็นอยู่เห็นความปฏิกูลโสโครกเห็นความไม่ใช่ตัวตนเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดเวลาเนี่ยพวกนี้เนี่ยจะพ้นทุกข์ได้ในปัจจุบันชาตินี้ แต่ถ้าว่าเราไม่ได้พิจารณาตัวนี้นะมันไม่พ้น ยังไงมันก็ไม่พ้นมันก็คามันก็ค้างติดตัวนี้เกิดอีกเพราะตัวเดียวเนี่ย รู้ไหมอ่ะ นี่แหละคนที่ วิ่งหาตัวเดียวนี้นะ มีแต่อันนี้นะเพ่นพ่านเต็มไปหมดเห็นไหม ผู้ที่เข้ามาประพฤติปฏิบัติแล้วตัวนี้มันจะไม่มีเพราะเราเห็นร่างกายเป็นของปฏิกูลโสโครก หน้าขยะแขยงหน้าเบื่อหน่ายมีแต่ของเหม็นของเน่าเราเห็นมันอยู่ตลอดเวลามันราคามันจะมากขนาดไหนมันก็อ่อนตัวลงอ่อนตัวลงอ่อนไปเรื่อยๆอ่อนไปเรื่อยๆเห็นร่างกายเป็น ของน่าเกลียดน่าขยะแขยงเกิดความสลดสังเวชเบื่อหน่ายน้ำตาร่วงตาไหล ไม่นานก็ต้องถอนอุปทานได้แน่นอน เราไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายอีกแล้วถอนได้อย่างแน่นอน มันก็พ้นทุกข์สิมาไปถึงพระอนาคานี่ก็ไม่ต้องห่วงแล้ว เออ มันจะขนาดไหนถ้าตัวนี้ผ่านนะโอ้ โลกอันนี้ว่างเปล่า เออไม่มีไม่มีพิษไม่มีภัยเลยว่าง เนี่ยพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านถึงเทียบว่าบ้านอย่างนี้ถ้าใครฆ่ากามราคะได้ท่านเทียบเหมือนบ้าน บ้านร้าง แต่มีคนอยู่ คนอยู่นั้นก็คือหมายถึงนักเลงโตคนอันธพาลมันตายแล้ว บ้านก็บ้านเฉยๆอยู่ก็อยู่ธรรมดา เหมือนสามีภรรยาบรรลุพระอนาคามี ทั้งคู่ นอนด้วยกันเนี่ยมันเป็นดินก้อนสองก้อนมันเรียกอะไรอยากจะยื่นมือไปจับกันไม่มี มันมองเห็นเป็นธาตุเรียบร้อยเห็นความว่างเปล่าแล้ว อะเนี่ยสามีภรรยาถ้าบรรลุด้วยกันจะเป็นอย่างนั้นจะไม่มีพิษมีภัย แม้แต่สามีเป็นพระอนาคามีภรรยายังไม่ได้เป็นเป็นปุถุชนอยู่ พระอนาคามีกับศีลแปดมาด้วยมาขณะเดียวนั้นใครบรรลุพระอนาคามีจะเป็นฆราวาสก็ตาม ศีลแปดจะมาพร้อม คำว่าศีลแปดจับของต่อกันก็ไม่ได้ยื่นของอย่างเงี้ยยื่นให้กันนะอันเพศตรงกันข้ามนะที่พูดอยู่นี่นะ อ่าเราเป็นผู้หญิงนั่นคือผู้ชายเราจะยื่นมือเอาของต่อกันไม่ได้เด็ดขาดมาพร้อมเบ็ดเสร็จ พระอนาคามีเนี่ย เนี่ยภรรยากับสามีสามีเป็นพระอนาคามีมันเคยจับมือกันกันตลอดโอ้ยถึงเวลาบรรลุแล้วไม่ค่อยไม่ให้เธอจับค่อยจับเธอไม่ได้ค่อยเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นของปฏิกูลโสโครกวางได้หมดแล้วรู้ตามความจริงหมดแล้ว นะเห็นไหมไม่ใช่ธรรมดาหนา ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าใครตั้งใจประพฤติปฏิบัติพ้นทุกข์แน่นอน เพราะชีวิตนี้น้อยนิดเดียวเรามีเวลาปฏิบัตินิดเดียวยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่าทุกคนเราเกิดมามีเวลาปฏิบัติเท่านี้เพราะทุกคนได้เวลามายี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกันหมด ใครได้มามากกว่านี้ไม่มีอ่ะ ท่านไม่ให้นับพรุ่งนี้นะ ถ้าวันนี้มันตายก่อนพรุ่งนี้เราจะไม่ได้ทำเลย เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงไม่สอนให้เราว่าพรุ่งนี้ถึงทำให้ทำเสียวันนี้ปัจจุบันนี้ขณะนี้เวลานี้นาทีนี้วินาทีนี้ ให้ทำอยู่ในวันนี้นั่นพระพุทธเจ้าสอนเราอย่างนี้นี่ถ้าบอกว่าปีหน้าฉันถึงจะทำหรือวันหน้าหรือพรุ่งนี้ฉันถึงจะทำผิดหมด ไม่ได้ไม่ทันแล้ว ถ้าเราคิดอย่างนั้นน่ะแสดงว่าเรายังไม่ฉลาดเรายังโง่อยู่เต็มตัว เราไม่ฉลาดถ้าบอกว่าพรุ่งนี้เราถึงจะทำ วันนี้มาเจอแล้วก็เราก็ไม่ทำ เออมันเสียเปรียบ นะ ถ้าเราตั้งใจอยากพ้นทุกข์แล้วเอาขยำไปเลยเพราะเวลาเราน้อยมาก เราเกิดมาเราไม่รู้ว่าเราจะตายวันไหน ถ้าเราจะไปคาดคะเนล่วงหน้าก็ผิดหมดจีเสียได้ว่าเราไม่ฉลาดเลย เราไม่ได้ฉลาดเรายังโง่อยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าสอนเราให้อยู่กับปัจจุบันธรรม ไม่ว่าอะไรก็ตามแม้สติก็ให้มีอยู่ในปัจจุบันธรรม สติปัญญาศรัทธาความเพียรเหล่านี้อยู่กับปัจจุบันธรรมทั้งนั้นนั่นถึงจะถูกต้อง ถ้าเราอยู่ในกับปัจจุบันธรรมเราไม่มี เราเผลอไปแล้ว คำว่าปัจจุบันธรรมกูเลยไม่รู้เรื่องแม้ทั้งเราจะคิดพุทโธพุทโธพุทโธ แต่อยู่กับปัจจุบันธรรมนั่นแหละ คือมีสติแล้ว หรือเราจะดูลมหายใจให้อยู่กับลมหายใจตลอดนั่นคือเราอยู่กับปัจจุบันธรรม อ่าเราไม่มีข้างหน้าเราไม่ได้คาดคะเนมันอยู่กับปัจจุบันธรรมนั่นถูกต้องคือ เราอยู่กับปัจจุบันธรรมในยี่สิบสี่ชั่วโมง อ่าถ้าเราอยากได้เราก็ทำเอา ไม่มีใครทำให้เราเละ เออธาตุสี่ขันธ์ห้าอยู่กับเรา สติปัฏฐานสี่มันก็อยู่ในใจเรานี่แหละ อริยสัจสี่ก็อยู่ในใจนี่อนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่ในใจนี่ ศีลสมาธิปัญญาอยู่ในใจเราหมดเลยไม่มาจากที่อื่นเลยอยู่ที่เราหมดเลยไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนทุกคนมีพร้อม ให้พิจารณา กายกับจิตรูปธรรมนามธรรมเนี่ยรู้สิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริงเราก็พ้นทุกข์ คำว่ารู้ตามความจริงมันปล่อยวางหมดนะ เรื่องของกิเลสไม่ใช่รู้ตามความเป็นจริงพระพุทธเจ้าสอนให้เรารู้ตามความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาทุกอย่างเป็นอนัตตาหมดไม่มีอะไรเหลือไม่มีตัวตนนี่คือรู้ตามความเป็นจริง รู้ด้านความเป็นปฏิกูลโสโครกเราก็เห็นตามความเป็นจริงรู้ด้านอนิจจังอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา อันนี้ก็คือรู้ตามความเป็นจริงแต่กิเลสมันหลอกต้มเราทั้งนั้นแหละอ่า มันว่าหลงอันนี้สวยผมขนเล็บฟันหนังสุดท้ายก้อนนี้สวยหมด อันนี้ก้อนนี้ก็ผู้หญิงก้อนนี้ก็ผู้ชายทั้งทั้งที่นี่คือสมมุติทั้งหมดเราสมมติว่านี่ผู้หญิงนี่คือผู้ชาย ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ มันเป็นดินน้ำลมไฟต่างหาก มันไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาไม่ใช่ผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่ของตัวของนามด้วย เนี่ยถ้าเรารู้ธรรมพระพุทธเจ้าเราต้องรู้เงี้ย อ่าอ้าววันนี้แค่นี้แหละพอ